สำหรับดวงความรักของชาวราศีมีนนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าเอ๊ะความรักของเราเนี่ยนะจะ ไปในทิศทางไหนนะครับเรามาดูไพ่สิบใบนะครับเราก็จะเปิดแบบ Celtic Cross นะ Celtic Cross นะครับว่า ดวงความรักของชาวราศีมีนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอ่ะ ผมขออนุญาตหยิบไพ่ตัวตนของชาวราศีมีนแล้วก็อีกเก้าใบนะครับ ใบที่สองนะครับ ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ โอเค <coughs> มาดูกันนะครับสิบใบกับชาวราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนนะโอ้โห ไพ่ใบแรกมาเนี่ยก็เข้มขลังแล้วทีเดียวนะครับคิงดาบนะครับเออเป็นคนนี่ช่วงนี้เนี่ยนะเอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็ให้ระวังให้ดีเนาะในเรื่องของดวงความรักนะครับนะดวงความรักคือยังไงบางทีเนี่ยเราอาจจะจริงจังเกินไปจนทำร้ายคนที่เรารักได้นะครับเห็นไหมอีดาบเนี่ยมันมุ่งตรงไปที่ ตัว เจ้าจิ้งจอกน้อยนะครับ The Fox นะครับอ่ะประเด็นมันอยู่ตรงไหนนะครับสองเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมของคุณเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะคุณเองอาจจะเอาแต่ใจตัวเองเกินไปหรือเปล่านะครับในช่วงนี้มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยนะ ไปกันเรื่อยเปื่อยนะครับเอออาจจะสนใจแต่ตัวเองไม่ได้สนใจคนอื่นนะครับไพ่ใบที่สามเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยเห็นไหมบางทียังเมาไม่เลิก <laughs> ยังเมาไม่เลิกนะเออได้ไพ่ The Devil นะ The Devil เนี่ยมันพูดถึงบางทีเนี่ยคุณอาจจะ มีความเอาแต่ใจจนคนรอบข้างเนี่ยนะไม่เข้าใจคุณนะครับบางทีคุณเองอาจจะยังไม่เข้าใจตัวเองเลยก็ว่าได้นะอันนี้สำคัญมากๆสำหรับชาวราศีมีนเนาะอย่าอย่าปล่อยผ่านแล้วกันนะครับแล้วก็ควรที่จะ ดูว่าเฮ้ยเราจะแก้ไขอะไรยังไงได้นะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับพื้นฐานชีวิตก็บอกว่าคุณเองเนี่ยนะบางทีเอาจริงเอาจังนะกับเรื่องอื่นๆเนี่ยนะจนละเลยในเรื่องความรักนะต่อให้คนโสดเนี่ยที่อยากจะมีคู่อะไรเงี้ยนะมันก็กลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยใส่ใจนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ที่ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับเออเขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยนะไอ้ความรักมันก็ดีแต่คือว่ามันดีแบบในในแบบแนวทางที่ต้องยอมยอมกันอ่ะเออเห็นไหมมันเหมือนแบบเออคู่ของคุณเออยอมยอมมันไปวะอะไรประมาณเนี้ยนะคุณเองก็อาจจะเอาแต่ใจหน่อยนะประมาณนี้นะครับต้องทำใจสักนิดหนึ่ง อ่ะมาลุยกันต่อนะครับสำหรับไพ่ในเรื่องของ บริวารเนาะเห็นไหมหรือว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยบางทีแบบเรา เอ่อเป็นเขาเรียกเป็นผู้นำในเรื่องของความรักมากเกินไปนะเออคนเนี่ยอาจจะแบบเออก็ก็รักคุณแหละแต่มันก็มีความยำเกรงเกิดขึ้นนิดหนึ่งนะครับก็บอกว่าถ้าคุณเนี่ยยังเป็นอย่างนี้อยู่อนาคตอันใกล้เนี่ยความรักจะมีปัญหาได้นะมีการ กัดกันแน่นอนเห็นไหมเออโดนกัดแน่สำหรับความรักนะ ไม่ปังนะจัดว่าแป๊กเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่เทพยดาฟ้าดินเนี่ยเขาแนะนำมานะครับเขาบอกว่า คุณเองเนี่ย นะควรจะมอบความรักให้แบบอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับนะได้คิงถ้วยก็บอกว่าเฮ้ย ลองพลิกมุมเลยนะตอนนี้มันเป็นยังไงลองมานั่งไต่ตองตัวเราเองนะพลิกมุมดูนะครับว่าเอ้ยเราเราจะทำยังไงกับมันได้วะเออแก้ไขกับมันได้วะลุยกับมันใหม่นะครับใจเย็นๆเนาะอันเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยบางอย่างคุณอาจจะอธิบายนะหรือว่ามอบความรักให้เต็มที่ก่อนแล้วอธิบายให้คนที่คุณรักเนี่ย ฟังอยู่นะฟังฟังนะครับ ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นหรือว่าเราความสัมพันธ์เรามันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับบรรยากาศมันก็จะดีขึ้นนะเรียกว่า ดีขึ้นประมาณหนึ่งเลยนะครับได้ไพ่ The Magician เนาะ ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะหลังจากที่เราได้อธิบายอะไรต่างๆนานานะครับบางอย่างคือเอ่อเขาจะรับฟังไม่รับฟังไม่เป็นไรนะครับค่อยๆพูดคุยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันจะ ดีขึ้นนะฮะได้ไพ่ The World นะครับนะได้ไพ่ The World สำหรับดวงความรักแล้วก็บอกเฮ้ยหลายอย่างเนี่ยนะมันเริ่มลงตัวกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าเขาบอกสรุปสุดท้ายเนี่ยถ้าถ้าอยากจะแก้ปัญหาเร็วๆนะ หาคนแนะนำหาผู้ช่วยนะหรือว่าคนแก้ปัญหาให้กับเรานะหรือว่าคนเนี่ยที่สงบศึกหรือบางทีเนี่ยเราก็เปิดอกคุยกับคนที่เรารักนะครับอย่างชัดเจนนะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมว่ามันก็ น่าจะง่ายขึ้นแหละนะแล้วก็น่าจะลงตัวมากยิ่งขึ้นสำหรับความรักของชาวราศีมีนนะครับนะบางอย่างมันก็อาจจะอยู่ที่อีโก้เรานะถ้าเราแก้ได้นะเบาได้มันก็ลงตัวนะครับประมาณนี้สำหรับชาวราศีมีนนะครับ